สวัสดีครับพี่น้องคร
ครัับ
บสบายดีสบายดี เมื่อนี้ออกมายัง ถนนหนทางว่าสิพาไปเบิ่งกันไปเบิ่งแบ่แต่ว่าไม่เห็น ไม่เห็นอันนี้ จานเรื่อง ก็เลยว่าบอกจานเรื่องว่าจอดเบิ่งดูมันคืออีหยังนะครับมันคืออะไรเดี๋ยวมาดูด้วยกัน มันคืออีหยังเอากับโอ้โหกันนะครับเห็นก็เจ้าขายนะ
ครับตามที่
เออขามทางเขาได้พี่น้องเด้อ รถตำหัวเด้เอาไปไปเบิ่งพี่น้องครับโอ้ยบรรยากาศทำเลมองนี่ อันนี้คืออีหยังนี่สามสี่ล้านย่างเบิ่งทุกล้านเลยเฮา
เอิ้นบ้านเฮาเอิ้น
เกิดอีหยัง
คันหมักเบง
ขันบักเบงคือเขาเจ้าขายนี่เฉพาะมือใดวันใดจังไหน
เฉพาะวันศีลเฉพาะวันศีลวันพระ
คือจัง เฉพาะวันพระ
วันศีล
เฉพาะปกติมาบ่ค่อยเห็นเนาะมื้อนี้คือหลายแต่เต็มข้างทางอยู่พี่น้องนะขออนุญาตเบิ่งน้ำในเด้อหัวหน้าเด้อ ขออนุญาตเบิ่งน้ำในเด้อจ้าเด้อ โอ้อันนี้คือ เป็นขันบักเบงเนาะ
แม่น
เสียเฉพาะวันพระหรือว่าวันศีล
แม่น
เฉพาะหามาหลายมือบ่ทันเห็นจักเทื่อเลยโอ้มีเลี้ยงกันอยู่หลายล้านอยู่ตัวนี้ ไปไปย่างเบิ่งผ้าพี่น้องเบิ่งจะเข้ากันพี่น้องครับ นะครับอันนี้คือเป็น เป็นเฉพาะวันพระหรือว่าวันศีล ขออนุญาตเบิ่งน้ำในเด้อ
ได้ด้วย
ครับผม นี่นะครับเพิ่นก็สิขายมะกล้วยน้ำ นะครับมีหยังเอามาขายนี่ล่ะคือว่าประมาณว่า เฉพาะวันพระ นะครับอันนี้ก็ดอกบัว ธูปเทียนโอ้คือหอมแต่หอมยังนี่
หอมคู่
หอมธูปบ่
แม่
โอ้ธูปหอม เพราะว่ามันหอมน้ำอบน้ำหอมสิหอมธูปแล้ววะ
ว่าเอาถูกอยู่แน่
โอ้นี่นี่นี่ เนี่ยนะครับ กาสิประมาณว่าเฮ็ดเองนะครับ handmade เอาเฮ็ดทำด้วยมือนะครับเป็นสินค้า handmade ว่าง่ายๆคือว่า ผู้ใดสิไปลงวัด หรือว่าไปไหว้พระอยู่เฮือนนั่นสิก็เอาสามารถเอาไปได้ นะครับนี่นะครับมีสุดหน่อยสุดใหญ่นะครับพวงมาลัยก็มี ดอกบัวธูปเทียนมีเบิด ใส่อีกร้านโอ้นี่อีกร้านหนึ่งป้า เดี๋ยวป้าพี่น้องรอเบิ้งเบิดสุร้านหรอพี่น้องนะครับ ร้านนี้ก็มี
พูดยาวฮอดพูด
ยาวไปเลยเห็นบ่เนี่ยโอ้เขาเจ้า เขาเจ้าเฮ็ดกันแบบ สุดหนทางเลยครับพี่น้องครับมองนี่ นะครับ สบายดีแม่ ให้ทายในเด้อ
ไปค่ะเป็นภาษาแม่
จ้าจ้าจ้า เอออีแม่เล่าเล่าว่าทายโลดว่าสันเล่าว่าอืม เอาคืองามแต่ตัวนี้
เนาะ
เออตัวนี้งามเลยตัวนี้
เรื่องแม่ตายเลย
ตัวเทิงบอกอีแม่เล่าว่านี่ตัวเทิงนี่ทายบางในงามบ่เล่าว่างามคือผู้เฮ็ดอยู่ตัวละใส่ละผู้เฮ็ดอยู่ใส่ละทั้งคนบ่
เดี๋ยวเป็นนาเพิ่นเบิ่งนะลูก
สบายดี
รถเป็นนาเพิ่นนะลูก
โอ้บ่เห็นหน้าเออเอาบ่เป็นหยังสนะออก YouTube ไปพี่น้องบ่ได้เห็นหน้าก็บ่เป็นหยังน้องเนาะ
ห้านไม่เตี้ยตลอด
เออ
เบงเด้อ
อะไรก็ห้านหยังก็
ไม่เตี้ย
ร้านแม่เปี้ย โอ
ได้ไปไกลไปไกลมา
้ เพิ่นว่าบ่ให้เห็นหน้าบอกซื้อได้อยู่เพิ่นว่า ห้านแม่เปี้ย ห้านแม่เปี้ยขันบักเบงขายไปขายมาอย่าลืมเด้อเพิ่นว่าอืม
ยูทูบก็ได้ที่ไปแพ้
นั่น
คน
สาวๆเราจะหูช่อง YouTube เจ้า
ช่อง YouTube กัน ช่องหลอย ชาแนล เออหลอย ชาแนลแต่ว่าบ่เห็นหน้าเจ้าของบ่เป็นหยังหรอกเนาะ
แมนภาษาไทย
โอ้ยเนาะ บัดบัดเฮาทายหน้าบัดจะมาทายหน้าข่อยเด้อข่อยบ่ทันได้แต่งหน้าบ่ติบัดนั้นบัดถามมาช่องหนังมันมาสิเห็นเจ้าของซั่น
แมนแมน
เอาไปหยังเนาะบัดนี้เนาะอากาล้างล้างน้ำรองน้ำฝน ล้างน้ำรองน้ำฝนบ๊ายบาย
โอ้
ล้างน้ำรองน้ำฝนผ้ากันเต็นกันสาดทุกอย่างโอ้เข้าท่าเว้ย รางน้ำรองน้ำฝน โอ้ เอาไปเอาไปให้แม่ป้าจักอันบ่
เอาสิล่ะ
เพิ่นเอาหยังเอาพวงมาลัยหรือเอาหยัง
ต้องก็เอามาบูชาถาดพ่อใหญ่ก็ได้
แม่นบ่
แม่น
ดอกบัวดอกหยังสิบ่หรืออันใด
ขันบักเวงไหม
คันบักเบงอันนี้บ่เอาเมื่อเอา
พูดนั่นเขาขันบักเวง
เออเมื่อบูชาถาดอีพ่อใหญ่กับถาดพ่อ นี่บ่ถาดพ่อเขาอยู่ไส อยู่วัดหรืออยู่นี่
อยู่บ่ทราบ
อันเป็นคู่นี่คู่เท่าไหร่แม่เนี่ย
อันนี้บอก
เออ
เจ็ดพัน
อันนี้ดิ
อันนั้นคู่น้อยนะสามพัน
โอ้
คันคันอันนี้ละห้าพัน
เอาไปไหว้ธาตุส่วนมากเขาจะเอาแนวไหน
สองคู่ห้าพัน แล้วแต่เขามักบ่
บ่
แล้วแต่ห้ามา
น้อยก็ได้ใหญ่ก็ได้
แนวนี้บ่
อ่าสองคู่บ่
เอาคู่นึงนี่แหละมันเฮ้ไหวเป็นคู่หรือไหวเป็นอัน
คู่หนึ่งแหละเนาะ
คู่แล้ว ไหวเป็นคู่ติธาตุธาตุธาตุพ่อใหญ่ขลุ่มคู่นึง
เออ
ธาตุพ่อใหญ่เสือคู่นึง
ไม่ใช่นะคู่หนึ่งพี่พี่พี่เอาตัวสิ
ธาตุอีพ่อข่อยคู่นึงนี่ไหมจะได้เรื่องขาวๆนี่ไหม
โอ้นี่เขาคักกับเอาแบบนี้ก็ได้เลย
มันจัง มันจังบริสุทธิ์
อันนี้มันคู่น้อยนี่นะ
บ่
แม่
ไหวธาตุคู่ละห้าพันน่ะนะ อันนี้สองอันหรือสี่อันนี่
อัน อันนี้สอง
สองอันหาสองคู่ห้าพันน่ะ
เอาตัวนี้ก็ได้นี่กับตัวนี้
เออเออ อันนี้มันเป็นสี่อะไรได้ดิเนาะ
สอง
ดีคิง
โอ
สอง้คู่
โอ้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 เอาเอาเอาเดี๋ยวลองมาก่อนพี่น้อง
เอาตัวใด เอาตัวนี้บ่ได้ตัวนี้
เสร็จแล้วเงินข่อยว่างันดิ
นี่เลยเนาะ
จ้าจ้า
เจ้าเสียเอาตัวไหนกันแล้วตัวเจ้า
จะเลยตัวนี้ตัวนี้
นี่แหละเอาจะเธอ
เอาตัวนี้วะ
อ่า เสียพอดีล่ะไปไหว้ธาตุบ่วันพระวันศีลกับไหว้พระน้ำก็ได้ตัวไหว้วันนี้ก็ได้ตัวเอาอีกก็ได้นะแม่ แม่เอาตัวนี้น้ำ สองอันรถ
สองชุด
อันนี้เป็น สินค้าโอท็อปก็ว่าได้พี่น้องครับหรือว่า handmade ทำด้วยมือ
ใช่แล้ว
นะครับหอดย่ามวันพระวันศีลเพิ่นกสิพากันเฮ็ดอยู่ข้างทางนะครับนี่เพิ่นนั่งห้อยอยู่นี่แต่ว่าเพิ่นว่าจะถ่ายหน้าข่อยเด้อเพิ่นว่า ขออนุญาตพี่น้องครับคลิปนี้บ่เห็นหน้าผู้ห้อยพวงมาลัยบ่เป็นหยังเนาะเห็นแต่หมวกเพิ่นก็ได้เออเอาเบิ่งเบิ่งแต่มือก็ได้สันเอานี่มองเพิ่นห้อย
เอา เอาท้ายแล้วแม่เนี่ย
อันนี้คือพวงมาลัยบ่ตัวนี้บ่
แมนแมนเด้น่ะตัวแบบดอกขาวน่ะแม่จับมาดูแม่
อืมใช่ล่ะโอ้พุ่นพุ่นพุ่นนั่นเด้นั่นเพิ่นเกี่ยว
ตัวดอกขาวเห็ดแล้วนะงามงามเด้
โอ้งามเลย
เอ
เด้แบบ
อเอาเอาเอาโอเคโอเค แต่ส่วนมากก็คือใบตองกล้วยครับวัตถุดิบ
นั่นแล้ว
ใบตองกล้วยคือว่ามันสิอนุรักษ์ธรรมชาติได้ นะครับยามมันเหี่ยวมันแห้งก็ได้หรือว่า
เจ๊กันตัวหน่อยเดี๋ยวตัวงาม
ยามมันเหี่ยวมันแห้งมันก็บ่เป็นคือจังโฟมเนาะ ดอกไม้ดอกหยังเขาก็สดๆเลยไปขอบคุณครับไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวฝากฝากติดตามช่องหลอย ชาแนล หน่อยเด้อ จ้าจ้าไป ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว บาดแนวสิไปใส่ต่อก็คือว่าสิไปเอาแบะ
แม่นแล้วแบอยู่
ไปเบิ่งแบะหน้า
หน้าบุญชู
หน้าพ่อใหญ่สู้
แม่น
สิไปเยี่ยมฟาร์มแบะเพิ่นแต่ว่าคลิปนี้เอาตัวนี้ก่อน นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งขันบักเบงก่อน แม่ป้าได้เพิ่นบ่ไหว้พาไว้อยู่เฮือนอยู่ร้านหรือไหว้แล้วบ่
ไหวไหวเราเราเราเฮ็ดเองอะนะ
โอ้เออเอาเอาสัตว์ นี่นะครับพี่น้องครับเลี้ยงกันลายสายอยู่นี่ละร้านเพิ่นก็ดี นะครับปุ่นกับแม่นบ่ท้ายรถปุ่น อืม หมากบัวก็มี โอ้เขาท่าเขาท่าหมากบัวน้อย
ก็ได้กินป่ะ
นะครับอ้าวแบ่ครับมีเอาบ่แม่นหมา <laughs> หลงไปเบิดเลยพี่น้องครับจักอันไหนแบ่ไหนหมาไหนงัวครับพี่น้องครับนี่ อันนี้คือว่าเขตในตัวเมืองอยู่ดอกพี่น้องนะครับพากันมาจอดรถแล้วก็ย่างมาเล่นทั้งพี่นะครับ อันนี้ก็สิเป็นอิหยังอันนี้ให้หน้าแล้วก็ทั้งปุ่นก็สิเป็นอิหยังปุ่นทั้งปุ่นเป็นเงื่อนคน
แม่นเป็นซอยอยู่
เออปุ่นบางทีบ้านแต่ละหลังนี่หลังใหญ่ครับพี่น้อง
ซอยเป็นโรงเรียน
โอ้สิบล้อจะได้มาเล่นแห้งแต่ลูกพี่ โอ้ย เออ แม่นั่นละขอยซื้อร้อย
เออฟ้าวไงก็ฟ้าว
ร้อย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 เราอะ
ฟ้าวไง
อันนี้กับแม่นอันนี้ผู้ชายขายบ่ได้นี่
ตายไปเป็นเลย
โอ้ นี่ครับพี่น้องผ้าเบิงยางงอนทางถนนเส้นหลักได้นี่ ถนนเส้นนี้คือเขาจะเอื้อนยางก่อนถนนเส้นสายสองสี่
เลขที่สิบสามเลขที่สิบสาม
โอสี่สิบสามอัน
เลขที่สิบสาม
ถนนถนนหมายเลขสิบสามเนาะคันมันทางพุ่นกับถนนสายสองสี่จังสินะ
แมน
เป็นถนนหลัก
สิบสามใต้
โอ้
เปอร์เซ็นต์เดียวนี่มาจากจีนก็ได้ฮอดมาจากโตเกียว
ไปฮอดจีนมันบ่นี่โอ้ปาด
แมน
นี่ครับอีกร้านหนึ่ง พายางมาเบิ่งน้ำอีก เอออันเดียวกันคือกันเบิดเลยสุดเลยบัดนี้ เออขออนุญาตถ่ายนะเด้อ ขออนุญาตแน่ขออนุญาตแน่ คือกันเบิดเลยย่างไปใส่ก็เห็นคือกันเบิดมื้อนี้เพราะว่า มื้ออื่นบ่วันศีลวันพระหรือมื้อแลง
มื้อนี้วันพระแล้วแล้ว
โอ้มื้อแลงมื้อแลงเนาะ
อันนี้เป็นการไหว้พระอยู่บ้านยามแลง
อืม ไหว้พระไหว้อยู่วัดอยู่หยังเฮานี่เนาะ เอาเอาเอานี่แหละครับก็ได้เห็นเหียดข้องประเภทนี้ดั้งเดิมเก่าแก่โบราณ นะครับโอ้ตัวนี้แห้งงามใหม่ๆสดๆเลยพี่น้อง นะครับเฮาบ่ได้ไปซื้อทั้งพุ่นแล้ว อืม นี่นะครับเฮ็ดเอง เจ้าเฮ็ดเองหรือผู้หรือหรือผู้สาวเฮ็ดหรือหรือผู้หญิงเฮ็ดนี่เจ้าเฮ็ดเองเลยบ่ ว่าโอ้ผู้นั้นบ่เฮ็ดเจ้าคือฝีมือดีแท้ป้าเจ้าเก่งขนาดเลย ส่วนมากมันเป็นงานของผู้หญิงบ่แม่นบ่แนวนี่ เจ้าเฮ็ดได้เองเลยโอ้เก่งขนาดเลย ผู้ชายก็เฮ็ดได้เด้อพี่น้องบ่แม่นแต่ผู้หญิงเด้ นะครับงานดอกไม้ฝีมือนี่ผู้ชายก็เฮ็ดได้ อ๋อเอาขอบใจหลายๆเด้อเอาเอาหมาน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 เฮา ไปพี่น้องบัดนี่ไปมองจอดรถก่อนโอ้ยรถมาแล้วแล่นแล่น กินข้าวกับหยังเนาะแซ่บบ่เนาะจ้าจ้าจ้า ทักทายไปนะครับ พี่น้องปอกไปเฮา เอาใส่ละ จานอึง เพี่ยรถต้องจอดอยู่พี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยฮ้อนแดดฮ้อนแดด เอาโอเคคลิปนี้นะครับผ้ายางเลาะเบิงร้านขาย อ่าของไหว้พระนั่นก็คือขันบักเบงแล้วก็พวงมาลัยนะครับเพิ่นสิเฮ็ดเฉพาะวันศีลเพิ่นว่าวันศีลหรือว่าวันพระนี่แหละนะครับพี่น้องก็เลยได้ลงคลิปสู่พี่น้องเบิ่งอีกจักคลิปนะครับเอาล็อกประตูตัวนี้ แต่ละคนบัดนี่ เอาโอเคพี่น้องครับคลิปนี้เอาฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนก็แล้วกันพี่น้องครับพอกันไหมคลิปหน้านะครับ นาจารย์ร้อยก็อยู่นี่อีกประมาณสองมือก็สิได้เมื่อแล้วครับพี่น้องเอาไปแล้วไปแล้วคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับพาเบิ่งเล็กๆน้อยๆครับมื้อนี้ครับ